เป็ดย่างยายอ้วนพิมายฟุตบอลราคาได้มีเล่นบอลอย่างเทพชนะมันนาคาปราสาทหินพิมายเป็นใจต่อสู้เก่งกล้าลูกนักรบแห่งลำน้ำมูลไม่มีการถอยหลัง ฟุตบอลราคาและมีลูกพระเจ้าชาวมัน เป็นอย่างที่คาดฝันในสนามบอลเล่นอย่างแกร่งลูกยิงเต็มที่ไม่หวั่นลูกพระเจ้าชาวมันมันสู้ยันวันชัยออกสนามเป็นแสงประกายระเบิดโทสวรรค์ในบอลทุกคู่แข่งต้องสะเทือนคำสั่งใจจากเทพใครว่ายากต่อแต่นี้ลูกนักรบแห่งลำน้ำมูลจงสู้ทุกที ฟุตบอลอาคาเดมี่ลูกพระเจ้าชาวมันมัน เป็นอย่างที่คาดฝันในสนามบอลเล่นอย่างแกร่งลูกยิงเต็มที่ไม่หวั่นลูกพระเจ้าชาวมันมันสู้ยันวันชัย ปราสาทหินเมืองพิมายทุกก้าวสู่ชัยเป็ดย่างพิฆาตไม่มีถอยหลังใครวิ่งสู้เต็มกำลังพลังมันเทพเล่นฟันฟุตบอลอาคาเดมี่ลูกพระเจ้าชาวมันมัน ฟุตบอลอาคาเดมี่ลูกพระเจ้าชาวมันมันเป็นอย่างที่คาดฝันในสนามบอลเล่นอย่างแกร่งลูกยิงเต็มที่ไม่หวั่นลูกพระเจ้าชาวมันมันสู้ยันวันชัย ออกสนามเป็นแสงประกายระเบิด เพราะสวรรค์ในบอลทุกคู่แข่งต้องสะเทือน คำสั่งใจจากเทพใครว่ายากต่อแต่นี้
เกมฟัง
ลูกนักรบแห่งลำน้ำมูลจงสู้ทุกที ปราสาทหินเมืองพิมายทุกก้าวสู่ชัยเป็ดย่างพิฆาตไม่มีถอยหลังใครวิ่งสู้เต็มกำลังพลังมันเทพเล่นฟันฟุตบอลอาคาเดมี่ลูกพระเจ้าชาวมันมัน
อาตรงมาฝั่งนี้อาตรงมาฝั่งนี้